มูลนิธิคุณพุ่มมอบทุนสนับสนุนการศึกษาแก่เด็กออทิสติกและเด็กพิการในมูลนิธิคุณพุ่มพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา นายสันติรังสิรุจิผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานมอบทุนสนับสนุนการศึกษาของมูลนิธิคุณพุ่มในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันวดีให้แก่เด็กออทิสติกและเด็กพิการด้อยโอกาสในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราเบื้องหน้าพระรูปทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันนวดีจำนวนหนึ่งร้อยแปดทุนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่เด็กและครอบครัว ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันนวดีองค์ประธานมูลนิธิคุณพุ่มได้ทรงมีพระเมตตาประทานทุนสนับสนุนการศึกษาสำหรับเด็กออทิสติกและเด็กพิการทุกประเภทเพื่อให้ผู้ปกครองนำไปพัฒนาบุตรหลานให้ได้รับการพัฒนาตามศักยภาพและตรงตามความต้องการที่จำเป็นพิเศษเฉพาะบุคคลโดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ทรงประทานทุนให้แก่เด็กออทิสติกและเด็กพิการทุกประเภทที่มีฐานะยากจนและขาดโอกาสในการพัฒนาคุณภาพชีวิตจังหวัดฉะเชิงเทราจำนวนหนึ่งร้อยแปดทุนทุนละ ห้าพัน บาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้น ห้าแสนสี่หมื่น บาท ด้านตัวแทนผู้ปกครองเด็กออทิสติกและเด็กพิการจังหวัดฉะเชิงเทราที่เข้ารับทุนได้กล่าวสำนึกในพระกรุณาธิคุณใจความว่าในนามผู้รับประทานทุนการศึกษาจากมูลนิธิคุณพุ่มมีความซาบซึ้งในพระกรุณาธิคุณของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันนวดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ทรงเห็นความจำเป็นและความต้องการพิเศษทางการศึกษาที่มีต่อการดำรงชีวิตของผู้พิการซึ่งต้องได้รับการพัฒนาศักยภาพด้านต่างๆให้สามารถอยู่ร่วมกับคนปกติในสังคมอย่างมีความสุข การพัฒนาศักยภาพผู้พิการแต่ละครั้งมีค่าใช้จ่ายมากกว่าคนปกติหลายเท่าซึ่งทำให้คุณพ่อและคุณแม่ผู้ปกครองต้องมีภาระเพิ่มขึ้น การได้รับประทานทุนการศึกษาในครั้งนี้เป็นการช่วยแบ่งเบาภาระต่างๆที่คุณพ่อและคุณแม่รวมถึงผู้ปกครองต้องดูแลได้ระดับหนึ่ง